แกงสายบัวครับ เฮ็ดกินแบบบ้านๆ นี่แหละครับ ได้ปลามาก็มามื้อเช้านี่ครับ ปลา 2 เซนครึ่ง ก็ใหญ่เกินโตอยู่ครับ บ่าวอิสว่าสิแกงสายบัวก็ได้แกงสายบัวสมใจแล้วครับ ครับ แซ่บๆ นำกัน ครับ เครื่องก็ตำเครื่องบ้านเฮานี่แหละครับ ตะไคร้ หัวหอมนี่แหละครับ ใส่เกลือใส่อันนี้เฮาธรรมดานี่แหละครับ บ้านๆ เฮานี่แหละ ใส่ปลาร้าครับ ขาดบ่ได้ดอกครับ คนอีสานต้องกินปลาร้าครับ รอเดือดครับ เอาครับ ปลามีแต่ไซส์สวยๆ ครับ ปลาเนื้ออ่อนครับ ก็ผู้บ่อยู่มูล บ่ติดแม่น้ำก็สิหากินยากอยู่ สำหรับบ่าวอิสนี่เป็นเรื่องที่หากินง่ายแฮงครับ ปลาเนื้ออ่อน ตัวดีๆ ก็เก็บไว้กินล่ะครับ <laughs> คันเว้าแล้วสิว่านี่เด้ <laughs> ครับ เอาครับ คิดว่าจักหน่อยก็สิได้ต้มกันครับ ครับผม มื้อนี้ก็ได้มากลับบ้านมาแต่วานนี่นะครับ มาแต่วันอาทิตย์นี่นะครับ วันจันทร์ครับ พอดีแฟนก็ปิดเทอมบ่ได้เฮ็ดงานครับ ครับ มากับลูกชาย หลานชายครับ ลูกชายก็ย่างเป็นแล้วครับ ลูกชายย่างเป็นแล้ว บ่าวอิสก็สิได้หาเฮ็ดงานแล้วครับ ช่วงนี้ก็เอาลูกมาหาปลาแหน่ พอได้ขาย พอได้ค่านมลูก ก็เฮ็ดงานไปนำล่ะครับ งานตัวใดที่มันเฮ็ดแล้วเร็วก็บ่าวอิสก็ไปเฮ็ดงานไฟแหน่ งานฝ้าแหน่ ปูกระเบื้องแหน่ คันตัวใดมันแล้วโดนแหน่เป็นหลัง บ่าวอิสก็บ่ทันรับครับช่วงนี้ ครับ ว่าบ่เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่หลังหนึ่งครับ บ่แล้วจักเทื่อคือกัน เอาครับ ถ้าเบิ่งตอนมันแล้วเนาะครับเนาะ ถ้ากินแซ่บๆ นำกันเด้อครับเด้อ ครับ ผักก้านบัวนี่ก็เอาอยู่ท่านี่แหละครับ ท่าบ่าวอิสนี่แหละครับ ปลาก็หาอยู่ท่านี่แหละครับ แนวอยู่แนวกินก็อยู่นำท่าเฮานี่แหละ ครับ เพราะบ้านบ่าวอิสติดแม่น้ำมูลครับ นะครับ ท่าบ้าน ว่าแต่ปลาบ่อนเนี่ยก็จอบอยู่นี่แหละครับ <laughs> เนี่ยเบิ่งแต่ปลาบ่อนเนี่ยครับ ว่าแต่ปลาบ่อนเนี่ยก็เอามองลงปั๊บ บ่มองก็แหล่ะครับ คันปลามันบ่อน ปลาบ่อนบ่ได้ครับ อยู่หลังบ้านบ่าวอิสเสร็จโลด อ้าวครับ อ่ะครับ แล้วพุ่นละไว้สิถ่ายเบิ่งเทื่อนึง ครับปลาใส่ครับ โอ้ยแซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย FC ทั้งหลาย ครับที่ติดตามบ่าวอิสครับมากิน
แสดงมาด้วย
แกง ปลาใส่ สายบัวครับ อาหารตัวนี้ ทุกคนน่าจะชอบนะครับแกงปลาใส่สายบัวนี่ แซ่บครับกินเท่าใดก็แซ่บแถวนั้นครับ ใส่ผักอีตู
หาโจ๊กหาหยัง
หอมๆจักหน่อยหนึ่งนี่โอ้ย ครับผักอีตูเก็บมาแล้วครับ นี่ครับ ก็ตามบ้านบ่าวอิสเนี่ยครับปลูกไว้ให้กินเนี่ยครับ เอา ครับกำลังเดือดครับปล่อยมันเดือดจะข้าวนะครับเนาะ ครับ ใส่ฝักบัวเรียบร้อยแล้วครับยั่วน้ำกันครับ ปลาคือสิสุกแล้วครับเอา มาเด้อครับเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อครับเด้อ กินข้าวน้ำกันน้ำบ่าวอิสเด้อครับเด้อ คือสิแซ่บอยู่คิดว่าในใจ เบิ่งซิมมันก่อน อ๋อแซ่บบ่ ยังอยู่ เผ็ดแท้ เผ็ดดังเลยครับ อ๋อ
มาต้มนมให้ลูกแม่
ครับผม กินข้าวเช้านำกันครับครับสวัสดีครับ